สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หกร้อยเจ็ดสิบหก ลมหายใจของเฉินชื่อยังถี่รัวขึ้นมาโดยพลัน ลูกตาของมันค่อยๆเบนออกจากสตรีชุดม่วงอย่างไม่ค่อยจะยินยอมสักเท่าไรไปยังร่างสตรีอีกคนข้างนาง สตรีอีกนางกลับเผยให้เห็นถึงความไร้เดียงสาและคล้ายลูกคุณหนูจากตระกูลสูงศักดิ์ที่บริสุทธิ์ไม่เคยแผ้วพานกับความชั่วร้ายอันใดในโลกพานให้ผู้คนอดรู้สึกเอ็นดูอยากทนุถนอมปกป้องนางเสียไม่ได้ ใบหน้าของนางยังงามหมดจดดังหยกสลาวมองไปที่ไหนก็ไร้ใดให้ติเตียนปานภาพวาดที่เทพเซียนเนรมิตขึ้นมา ประเสริฐประเสริฐนัก ลูกตาของเฉินชื่อลุกวาวจนแทบยิงลำแสงความร้อนออกมาน้ำลายยังเริ่มไหลย้อยที่มุมปาก โอวุโสโยหานเป็นพวกนางงั้นเหรอ เฉินชื่อกลืนน้ำลายดังเอื้อกค่อยกล่าว มิผิด นั่นเป็นพวกนางส่วนชายหนุ่มในชุดสีม่วงที่อยู่ข้างๆ ก็คือคู่มั่นของพวกนางต้วนหลิงเทียน จักรพรรดิโยค่อยๆกล่าวออกอย่างไม่รีบร้อนคล้ายนางจะไม่กังวลแม้โลกจะตกอยู่ในความโกลาหล ฟุบ สิ้นคำจักรพรรดิโยหานร่างเฉินชื่อพลันหายไปดั่งสายลมปรากฏตัวอีกครั้งก็หยุดอยู่เบื้องหน้ากลุ่มคนขุนเขาหลิงเฉวียนแล้ว หากกล่าวให้ชัดมันไปหยุดลอยเบื้องหน้าเคอเอ๋อกับลี่เฟย น้องสาวทั้งสองอาจารย์ของพวกเจ้าอนุญาตให้พวกเจ้าสามารถวิวากับข้านายน้อยได้ เช่นนั้นพวกเจ้าเพียงรอข้าอีกไม่กี่วัน เมื่อท่านพ่อของข้าออกจากการปิดด่านฝึกฝนเมื่อใด พวกเราค่อยมาตกแต่งกัน เฉินชื่อกล่าวกับเคอเอ๋อและลี่เฟยด้วยใบหน้าแย้มยิ้มที่มันคิดว่าดูดีที่สุด เมื่อเคอเอ๋อกับลี่เฟยได้ยินวาจาของเฉินชื่อพวกนางก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตะลึงก่อนจะหันไปมองจักรพรรดิโยที่อยู่ไม่ไกลและพบว่าอีกฝ่ายก็กำลังจ้องมองมาที่พวกนางเช่นกัน ในแววตาจักรพรรดิโยหานคงเหลือแต่ความเฉยเมย ทันใดนั้นหน้าเคอเอ๋อกับลี่เฟยก็ลดต่ำลงทันใด เจ้ากล่าวทักคนผิดแล้วข้ากับน้องหญิงเคอเอ๋อมีอาจารย์ก็จริง แต่นางก็ตกตายไปเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว ลี่เฟยกล่าวออกเสียงเรียบกับเฉินชื่อ น้องสาวเจ้าเรียกว่าลี่เฟยใช่หรือไม่ ลูกตาเฉินชื่อเต็มไปด้วยความกระหายถึงขีดสุดมันมองลี่เฟยขึ้นขึ้นลงลงตั้งแต่หัวจรดเท้ามีคำกล่าวไว้ว่าแม้เป็นอาจารย์เพียงวันเดียวก็เปรียบดั่งบิดามารดอนไปชั่วชีวิต พวกเจ้ามิฉลาดเลือกเลยที่ตัดสัมพันธ์กับอาจารย์ของพวกเจ้าเพื่อขยะตัวหนึ่ง ขยะ ได้ยินคำนี้ของเฉินชื่อหน้าลี่เฟยคล้ายฉาบไปด้วยน้ำแข็งทันที ตัวบัดซบนี่กล้าเรียกหาบุรุษของนางว่าขยะ กระทั่งหน้าเคอเอ๋อก็จมลงโดยพลัน มังกรทุกตัวล้วนมีเกล็ดย้อนผู้ใดกล้าแต่ต้องถูกตาย และเกล็ดย้อนของลี่เฟยกับเคอเอ๋อนั้นเป็นต้วนหลิงเทียนอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ในขณะที่สองสาวพร้อมลงมือนั้นเอง ร่างสูงหนึ่งพลันวุบขึ้นมาบังขวางหน้าพวกนางเอาไว้ดังขุนเขาให้ความรู้สึกปลอดภัยพักพิงได้ ผู้ที่ก้าวออกมาไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นต้วนหลิงเทียน ไสหัวไป ต้วนหลิงเทียนมองเฉินชื่อด้วยสายตาไม่แยแสกล่าวออกมาช้าๆชัดถ้อยชัดคำ รอยยิ้มบนใบหน้าเฉินชื่อถึงกับค้างเติ่งไปทันใด ในฐานะที่เป็นศิษย์แกนของเกาะหมอกเรนลับทั้งยังเป็นบุตรชายคนเดียวของเจ้าเกาะลำดับที่สองกระทั่งอาวุโสในเกาะยังต้องให้ความเขาพยายามพบหน้ามัน ไม่ต้องกล่าวถึงศิษย์แกนหรือศิษย์เกาะในเกาะนอกเลยด้วยซ้ำนี่จึงนับว่าเป็นครั้งแรกจริงๆที่มีผู้คนกล้ากล่าวคำใส่หัวไปใส่หน้ามัน ไอ้หนู เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นผู้ใด เฉินชื่อมองถามต้วนหลิงเทียนหน้าทะมึนเสียงเข้ม เจ้าจะเป็นตัวอะไร ข้าต้องสนใจด้วย ต้วนหลิงเทียนแค่นคำตอบไปเสียงเยด้วยรำคาญกล่าวจบแขนเสื้อก็สะบัดฉับไวปานฟ้าผ่าพริบตาฝ่ามือก็ประทับเข้ากลางอกเฉินชื่ออย่างจัง ปง เฉินชื่อที่ไม่ได้เตรียมตัวรับมือถูกซัดปลิวละลิ้วไปทันที ออก พรูด เฉินชื่อที่ปลิวกระเด็นไปไม่ต่างลูกเกาทันพ้นคันสอนกระอักโลหิตคำใหญ่ทิ้งไว้เป็นสายลากผ่านฟ้าโลหิตยังแดงคล้ำจนแทบจะเป็นสีม่วง เห็นได้ชัดว่าอวัยวะภายในของมันบาดเจ็บสาหัสไม่น้อย เงียบสงัด ฉากเรื่องราวคล้ายตกตาย ศิษย์เกาะในที่มักติดตามเฉินชื่อถึงกับอื้ออึงไม่รู้รู้สึกตัวพวกมันถึงกับมองเหม่อเรื่องราวและไม่ได้เร่งรุดไปประคองร่างเฉินชื่อหลังจากที่เห็นอีกฝ่ายปลิวละลิ้วไปด้วยซ้ำ ดีดีดี คนแรกที่ตอบสนองเรื่องราวก็คือจักรพรรดิโยหานนางถึงกับมองต้วนหลิงเทียนด้วยรอยยิ้มแสยะคำดีกล่าวออกซ้ำถึงสามค่อยกล่าวเยาะๆต้วนหลิงเทียนตามติดลงมือด้วยโทสะเพื่ออิสตรีเจ้าช่างกล้านักต้วนหลิงเทียน จักรพรรดิโยหานกล่าวชมเกินไปแล้ว ต้วนหลิงเทียนไว้ตามองไปยังจักรพรรดิโยหานด้วยสายตาเฉยเมยเขารู้ได้ทันทีว่าการที่อยู่ๆเฉินชื่อมาหาเรื่องเขาไม่พ้นฝีมือของจักรพรรดิโยหานแน่ อย่างไรก็ตามจักรพรรดิโยหานคิดจริงๆหรือว่าจักรพรรดิขั้นที่สองอย่างเฉินชื่อจะสร้างปัญหาอะไรให้เขาได้ บางทีฐานะของเจ้านั่นคงไม่ธรรมดางั้นสินะ ทันใดนั้นในใจต้วนหลิงเทียนก็คล้ายมีตะเกียงส่องสว่างในความมืด อย่างไรก็ตามแม้จะนึกเรื่องราวใดได้แต่ใบหน้ายังคงสงบไม่ได้หวาดกลัวแม้แต่น้อย หากเขาต้องอยู่อย่างอดสูยินยอมให้ผู้อื่นมารังแกอิสตรีได้ตามใจเพียงเพราะหวาดกลัวฐานะของอีกฝ่ายเขาก็ไม่นับว่าเป็นวิญญูชนแล้ว ศิษย์พี่เฉิน ทันใดนั้นเองเหล่าศิษย์เกาะในคล้ายเพิ่งได้สติพวกมันรีบเหินร่างไปหาเฉินชื่อทันที ถึงแม้ว่าสันดานเฉินชื่อจะเสียและคนในเกาะหมอกเร้นลับส่วนใหญ่ก็รังเกียจขยะแขยงมัน แต่ก็ไม่มีใครกล้าแสดงความไม่พอใจต่อมันออกนอกหน้า ในขณะเดียวกันด้วยฐานะของมัน ยังมีผู้คนมากมายคิดผูกไมตรีหวังเกาะแข้งเกาะขา เช่นนั้นตอนนี้ย่อมเป็นโอกาสอันประเสริฐไม่ใช่น้อย ดังนั้นศิษย์ของเกาะหมอกเร้นลับไม่เพียงแต่ศิษย์เกาะในคนสนิทเฉินชื่อคนอื่นๆยังพยายามกรูกันออกไปหมายช่วยเหลือเฉินชื่อคล้ายฝูงสุนัขพบพานกระดูกวัวติดเนื้อหอมฉุย ต้วนหลิงเทียน ไม่มีผู้ใดทันได้สังเกตเห็นแม้แต่น้อยว่าในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกับจักรพรรดิโยหานสนทนาตอบโต้กันนั้นจักรพรรดิชิงเฉวียนพลันหรี่ตามองพินิจต้วนหลิงเทียนรอบหนึ่งค่อยคงคิ้วขึ้นด้วยสงสัย หากแต่ครู่ต่อมามันก็เลิกสนใจไป อย่างไรก็ตามลึกลงไปในแววตาของมันบังเกิดความประหลาดใจเล็กน้อย ที่แท้เจ้าหนุ่มนั่นก็คือต้วนหลิงเทียน จักรพรรดิชิงเฉวียนกล่าวพึมพำกับตัวเองเบาๆคล้ายมันเคยรู้จักต้วนหลิงเทียนมาก่อน ชายหนุ่มผู้นั้นที่แท้เป็นใครกันช่างห้าวหาญยิ่งนักกล้าซัดกระทั่งเฉินชื่อ จังหวะนี้มีจอมยุทธของเกาะหมอกเร้นลับไม่น้อยหันไปมองต้วนหลิงเทียน ในสายตาของพวกมันนั้นแวบแรกก็แปลกใจหากแต่ครู่ต่อมาก็เต็มไปด้วยความเวทนาสงสาร คล้ายพวกมันเห็นว่าต้วนหลิงเทียนกำลังจะถูกทรมานและสังหารก็ไม่ปาน เฉินชื่อนั่นจะอย่างไรก็เป็นบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของเจ้าเกาะลำดับสองไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่เจ้านั่นมิอาจเอาชนะเฉินชื่อได้ต่อให้เอาชนะเฉินชื่อได้จริงเจ้าเกาะลำดับสองก็ไม่มีวันปล่อยไป หลายคนกล่าวออกมาด้วยความละเหี่ยใจ ในสายตาของคนส่วนใหญ่ที่ต้วนหลิงเทียนซัดเฉินชื่อปลิวได้เมื่อครู่เพราะลอบทำร้าย หากประมือกันจริงจังเกรงว่าอาจไม่ใช่คู่มือเฉินชื่อ บุตรชายคนเดียวของเจ้าเกาะหมอกเร้นลับลำดับสองเจ้านั่นน่าหรือ ทันใดนั้นสายตาของศิษย์รวมถึงตัวจักรพรรดิของทวีปเมคาล่องต่างก็หันไปมองเฉินชื่อด้วยความตะลึงลานราวกับคิดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องราวเช่นนี้ขึ้นได้ ครู่ต่อมาทุกสายตาก็หันไปมองต้วนหลิงเทียนด้วยความเวทนาในแววตายังเต็มไปด้วยความสงสาร หน้าหยางฮุยยังเปลี่ยนสีกลับกลายไปอย่างมหันต์ บุตรชายคนเดียวของเจ้าเกาะลำดับสองหมายความว่าอย่างไรเรื่องนี้กระจ่างแจ้งชัดนัก เจ้าเกาะลำดับสองผู้นั้นเห็นว่าด่านพลังบรรลุจักรพรรดิขั้นที่แปดแล้วกระทั่งใต้เท้าชิงเฉวียนอาจยังมิใช่คู่ต่อสู้ ใจของหยางฮุยเต็มไปด้วยความสิ้นหวังมันหันมองต้วนหลิงเทียนด้วยใบหน้ามืดมน เร่งส่งเสียงกล่าวผ่านพลังงานต้นกำเนิดน้องชายหลิงเทียนเจ้ารีบหนีไปเร็วเข้าเจ้าทำร้ายบุตรชายคนเดียวของเจ้าเกาะลำดับสองเช่นนี้ย่อมไม่ต่างอันใดกับหาเรื่องเจ้าเกาะสองข้าเกรงว่ามันไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ น้ำเสียงหยางฮุยนั้นเต็มไปด้วยความวิตกกังวล หน้าเคอเอ๋อลี่เฟยก็เปลี่ยนไปร้ายแรง ขณะเดียวกันพวกนางก็หันมองไปยังจักรพรรดิโยหาน จังหวะนี้พวกนางตระหนักได้ทันทีว่าทุกเรื่องราวสมควรเป็นแผนการของจักรพรรดิโยหาน จักรพรรดิโยหานคิดร้ายต่อบุรุษของพวกนาง หนี ได้ยินคำของหยางฮุยต้วนหลิงเทียนก็ส่ายหัวไปมาทันทีก่อนที่จะหันมองออกไปไกลตา ที่นั่นปรากฏร่างชายชราคนหนึ่งอันมีคู่หนุ่มสาวติดตามรอบกายพริบตาก็เหินมาบรรลุถึงจุดจัดการประลองยุทธของเกาะหมอกเร้นลับ ชายชรามาในชุดคลุมสีทองแดงหม่นๆผมยาวของมันถูกรวบมัดเอาไว้เรียบร้อยขนคิ้วสีขาวส่วนปลายตั้งขึ้นและดูน่าเกรงขามหากแต่ไม่ดูร้าย ถึงแม้ว่าชายชราผู้นี้ไม่ว่าจะเส้นผมขนคิ้วล้วนขาวโพลนหากแต่ใบหน้ากลับแลดูเป็นชายที่เพิ่งย่างเข้าวัยกลางคนไม่ได้เหมือนผู้ชราแต่อย่างใด เรียกว่าประหนึ่งเท่าทารก ก็ไม่ปาน ชายหนุ่มที่เหินตาอยู่ด้านหลังก็มีหล่อเหลาคิ้วยังตั้งคล้ายคลึงชายชรา สำหรับสตรีนั้นลูกตาของนางเฉยเมยคล้ายไร้อารมณ์อันใดมองไปประหนึ่งคนตายที่ยังหายใจ ด้วยใบหน้าซีเซียวคล้ายไร้เลือดฝาดยังหนุนเสริมให้นางแลดูหน้าหวาดกลัวเข้าไปใหญ่ หน้าตาของสตรีนางนั้นยังแลดูธรรมดาแตกต่างกับชายหนุ่มที่รูปงามเกรงว่าหากนำนางไปวางในในฝูงชนคงยากที่จะแยกนางออกจากคนธรรมดา แต่แน่นอนว่ารูปลักษณ์และบรรยากาศที่แผ่ออกจากร่างของนางนั้นไม่เหมือนคนธรรมดาอย่างสิ้นเชิง ทั่วกายคล้ายมีไอแห่งความชั่วร้ายน่ากลัวปกคลุม คารวะท่านเจ้าเกาะสาม คารวะท่านเจ้าเกาะสาม หลังจากที่ชายชราในชุดคลุมสีทองแดงหม่นปรากฏตัวศิษย์ของเกาะหมอกเร้นลับมากมายก็เร่งประสานมือโค้งคารวะมัน นอกจากศิษย์เกาะในเกาะนอกทั้งหลายแล้วกระทั่งผู้ชมโดยรอบอันเป็นคนของเกาะหมอกเร้นลับก็เร่งประสานมือคารวะทักทายชายชราดังกล่าวกันยกใหญ่ไม่มีใครกล้าละเลยแม้แต่น้อย ในบรรดาคนของเกาะหมอกเร้นลับมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้คารวะทักทายชายชรา และคนที่ว่าก็คือเฉินชื่อ บัดซบ เจ้ากล้าลอบทำร้ายข้างั้นเหรอ เฉินชื่อที่ถูกผู้คนรุมช่วยเหลือพอได้รับประทานโอสถรักษาลงไปอาการของมันจึงทุเลาลงทันตาสีหน้าและดูดีขึ้นไม่น้อยมันถลึงตามองกล่าวเขม่นกับต้วนหลิงเทียนโดยไม่แยแสเจ้าเกาะสามสักเพียงนิด อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้สนใจมันแม้แต่น้อยเช่นกัน สายตาต้วนหลิงเทียนจับจ้องไปยังเจ้าเกาะสามไม่วางตาตั้งแต่อีกฝ่ายปรากฏตัวขึ้นมา เพราะเขารู้ดีว่าการมาถึงของเจ้าเกาะสามเป็นอย่างไรการประลองยุทธของเกาะหมอกเร้นลับจะเริ่มแล้ว อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนไม่รู้ว่าเจ้าเกาะสามผู้นี้จะออกหน้าเพื่อเฉินชื่อหรือไม่ ข้าจะไม่ให้เจ้าด่วนตาย ข้าจะค่อยๆทรมานเจ้า ให้เจ้าได้สูดกลิ่นอายความตายอย่างสาสมใจ เฉินชื่อที่อาการทุเลาแล้วถีบเท้าใส่อากาศพุ่งร่างมาปานลูกศรสภาวะทั่วร่างกลับกลายเป็นดุร้ายสองตาเต็มไปด้วยรังสีสังหารจี้ตรงไปยังต้วนหลิงเทียนอย่างเกรี้ยวกราด ในสายตาของมัน เหตุผลเดียวที่มันถูกต้วนหลิงเทียนซัดจนบาดเจ็บเพราะต้วนหลิงเทียนลอบลงมือทีเผลอโดยที่มันไม่ทันตั้งตัว หากมันระวังหลักก็มันไม่มีวันถูกต้วนหลิงเทียนทำร้ายได้แน่ มันมั่นใจว่าพลังฝีมือของมันอยู่เหนือต้วนหลิงเทียน เช่นในขณะเดียวกันกับที่พลังงานต้นกำเนิดทั่วร่างต้วนหลิงเทียนเริ่มขยับเบาบางคล้ายเตรียมประตูออกมาจัดการเฉินชื่อนั้นเอง พอได้แล้ว วาจาห้ามปรามอันเต็มไปด้วยน้ำเสียงตำหนิหนึ่งพลันดังขึ้น เจ้าเกาะสาม เจ้านั่นมันลอบทำร้ายจนข้าบาดเจ็บข้าต้องให้มันชดใช้ เฉินชื่อมองเจ้าเกาะสามพร้อมกล่าวเสียงต่ำ เห็นชัดว่าคนที่กล่าววาจาแฝงว่าตำหนิหยุดเฉินชื่อไว้เป็นเจ้าเกาะสาม เอง การประลองยุทธของเกาะหมอกเร้นลับเรากำลังจะเริ่มต้นแล้ว เจ้าคิดล้างแค้นอันใด หลังจากนี้โอกาสก็ยังมีอีกไม่มาย แต่ตอนนี้เจ้าเลิกประพฤติตัวเหลวไหลให้อับอายขายขี้หน้าเกาะหมอกเร้นลับของพวกเราเสียที ลูกตาของเจ้าเกาะสามยามกล่าวกับเฉินชื่อนั้นเย็นชานักแรกๆวาจาก็กล่าวด้วยน้ำเสียงปกติหากแต่ยิ่งมาก็ยิ่งรุนแรงแฝงตำหนิสุดท้ายยังดังปานตะคอก เฮ้อ เฉินชื่อคล้ายหวาดกลัวเจ้าก็ก็กล่าวสามไม่น้อยมันทำได้แต่หันไปถลึงตามองต้วนหลิงเทียนพร้อมตะคอกคำอาฆาตข้าจะปล่อยให้เจ้ามีลมหายใจต่ออีกสักพักหากเจ้ามาเจอกับข้าในการประลองหลักก็ข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายเยี่ยงสุนัข ไม่เหลือแม้แต่ศพให้กลบฝัง ข้าจะรอดู พลังงานต้นกำเนิดที่คุกรุ่นทั่วกายต้วนหลิงเทียนเบาๆพลันสงบลงทันทีเขามองไปยังเฉินชื่อด้วยสายตาเฉยเมยไร้แยแสราวกับไม่ได้สนใจอะไรเฉินชื่อเลย อันที่จริงเขาก็ไม่ได้เห็นเฉินชื่ออยู่ในสายตาด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าเจ้าเกาะสามผู้นั้นจะเกลียดชังเฉินชื่อไม่น้อย ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนยังค้นพบเรื่องดังกล่าว ไม่เพียงเท่านั้นเขายังพบว่าชายหนุ่มที่คิ้วตั้งคล้ายชายชรายังมองเฉินชื่อด้วยอาฆาตปานไม่มีอาจอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันกับเฉินชื่อ ดูเหมือนว่ามนุษยสัมพันธ์ขององค์ไอ้เจ้าเฉินชื่ออะไรกับคนในเกาะหมอกเร้นลับจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไรงั้นสินะแต่แปลกจริงในเมื่อมันเป็นลูกเจ้าเกาะสองมันสมควรสนิทกับเจ้าเกาะสามไม่ใช่หรือไงแล้วไงดูถ้าเจ้าเกาะสามถึงได้เกลียดชังเฉินชื่อนักล่ะ ต้วนหลิงเทียนงุนงงเรื่องนี้ไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนย่อมไม่ทราบ เจ้าเกาะสามผู้นี้อดีตเคยมีศิษย์สตรีมากพรสวรรค์นางหนึ่งซึ่งตัวมันเองก็โปรดปรานและเอ็นดูนางไม่ต่างใดจากบุตรีของตัวทว่าสุดท้ายแล้วนางกลับเลือกที่จะฆ่าตัวตายหลังจากที่โดนเฉินชื่อข่มขืน หากว่าเฉินชื่อไม่ถูกเจ้าเกาะลำดับที่สองปกป้องทั้งเจ้าเกาะลำดับที่หนึ่งสอดมือเข้ามาระงับเรื่องราวมันคงฆ่าเฉินชื่อให้ตายคามือไปนานแล้ว ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะผ่านไปหลายปีดีดักแต่ความเครียดแค้นและเกลียดชังที่มีต่อเฉินชื่อไม่เคยลดลงสักวันมันเองก็ได้ให้คำมั่นกับเจ้าเกาะลำดับที่หนึ่งไว้แล้วว่ามันจะไม่ฆ่าเฉินชื่อหากเฉินชื่อไม่กร่างและท้าทายมันก่อน ส่วนชายหนุ่มคิ้วตั้งที่ลอยตัวอยู่ด้านหลังเจ้าเกาะสามนั้นก็คือหลานชายคนหนึ่งของเจ้าเกาะ สาม หลายปีที่แล้วสตรีที่เฉินชื่อข่มเหงรังแกจนต้องเลือกหนทางตายหลบหนีความอัปยศนั้นไม่เพียงแต่เป็นศิษย์พี่หญิงของมันที่อาจารย์โปรดปรานเอ็นดูมากที่สุดยังเป็นคู่หมั้นของมันอีกด้วย คู่มั่นของมันถูกเฉินชื่อกระทำชำเราถึงขั้นฆ่าตัวตายหลบหนีความอัปยศ เช่นนั้นความเกลียดชังและเคียดแค้นที่มันมีต่อเฉินชื่อคงไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆแล้ว สารเลวเฉินชื่อสักวันข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายและสับร่างเจ้าให้แหลกเป็นหมื่นๆชิ้น ชายหนุ่มมองเขม็งไปยังเฉินชื่อไม่วางตาในใจเต็มไปด้วยความอาฆาตถึงขีดสุดอนิจจายามนี้พลังฝีมือของมันยังอ่อนด้อยกว่าเฉินชื่อ ในบรรดาผู้คนทั้งหมดมีเพียงจักรพรรดิโยเท่านั้นที่หน้ากลับกลายเป็นอัปลักษณ์ เพราะนางไม่คิดเลยว่าอยู่ๆเจ้าเกาะสามจะโผล่มาตอนนี้ทำให้แผนการของนางจำต้องล้มเหลวลงไม่เป็นท่า ตอนแรกนางคิดยุยงให้เฉินชื่อลงมือกับต้วนหลิงเทียนจนต้วนหลิงเทียนฆ่ามันทิ้งไปเสีย เมื่อเฉินชื่อตกตายนางก็จะฆ่าต้วนหลิงเทียนทั้งแย่งชิงแหวนมิติของอีกฝ่ายมาโดยชอบธรรมในเมื่ออีกฝ่ายเป็นจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่มาเกิดในชีวิตที่สามของในแหวนมิติต้องมีค่ามหาศาลเกินที่นางจะนึกถึงแน่ และเหตุผลที่นางต้องรอให้เฉินชื่อตายก่อนเพราะนางหวั่นเกรงว่ายอดฝีมือของเกาะหมอกเร้นลับจะลงมือช่วยเหลือต้วนหลิงเทียนอีกครั้ง ในสายตาของนางหากต้วนหลิงเทียนลงมือสังหารบุตรชายคนเดียวของเจ้าเกาะลำดับที่สองไปละก็ยอดฝีมือของเกาะหมอกเร้นลับผู้นั้นคงไม่คิดออกหน้าช่วยเหลือต้วนหลิงเทียนอีก ตอนนี้นางไม่หวังว่าจะบีบคั้นให้ต้วนหลิงเทียนเป็นทาสอะไรได้สืบไปนางหวังเพียงชิงแหวนมิติของต้วนหลิงเทียนมาเท่านั้น อนิจจาการปรากฏตัวของเจ้าเกาะสาม ทำให้แผนการที่นางวางไว้ล่มไปไม่เป็นท่าทันที ตอนนี้เองเจ้าเกาะสาม ก็หันไปทักทายจักรพรรดิและจักรพรรดิปีศาจของทวีปเมคาล่องหลังจากนั้นก็เริ่มประกาศกฎการประลองออกมา ในการประลองยุทธของเกาะหมอกเร้นลับเรานั้นครั้งนี้มีเพียงสามสิบอันดับแรกเท่านั้นที่จะได้เข้ารอบต่อไป และผู้ที่จักได้รับรางวัลมีเพียงผู้ที่มีพลังฝีมือติดสิบอันดับแรกเท่านั้น แน่นอนว่าผู้ที่แนะนำยอดฝีมือดังกล่าวมายังจะได้รับรางวัลพิเศษจากเกาะหมอกเร้นลับเราด้วย เจ้าเกาะสามค่อยๆกล่าวออกมาชัดถ้อยชัดคำ ทันใดนั้นสีหน้าหลายคนก็ผ่องใสขึ้นมาทันที การประลองนี้จัดถึงโดยเกาะหมอกเร้นลับเช่นนั้นของรางวัลย่อมไม่ใช่ชั่ว ลูกตาต้วนหลิงเทียนสว่างขึ้นมาวูบหนึ่ง เขาย่อมรู้ดีแก่ใจว่าของรางวัลพิเศษของเกาะหมอกเร้นลับคืออะไรไม่ใช่ใดอื่นนอกจากศิลาเซียน หลังจากที่สิ้นนุสการประลองของเกาะหมอกเร้นลับจักรพรรดิหรือจักรพรรดิปีศาจคนใดที่เป็นผู้ส่งผู้ชนะเลิศเข้าประลองจะได้รับหินเซียนสิบก้อน อันดับที่สองกับสามจะได้หินเซียนคนละห้า ก้อน อันดับที่สี่ห้าและหกจะได้รับหินเซียนสาม ก้อน ตั้งแต่อันดับที่เจ็ดถึงสิบนั้นจะได้หินเซียนแค่ก้อนเดียวเท่านั้น เรื่องนี้เขาได้รู้จากปากของหยางฮุยมาก่อนแล้ว นอกจากนั้นในระหว่างการประลองยุทธของเกาะหมอกเร้นลับเรามันจะเป็นการประลองถึงตายเว้นเสียแต่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมแพ้ แน่นอนว่าหากฝ่ายตรงข้ามเอ่ยวาจายอมจำนนแล้วย่อมไม่ให้กระทำการโจมตีอันใดฝ่ายตรงข้ามอีกและข้าคนนี้จะเข้าไปจัดการเองหากมีผู้ใดคิดฉวยโอกาสละเมิดกฎ เจ้าเกาะสามกล่าวสืบต่อ ประลองถึงตาย ชั่วขณะหนึ่งเหล่าศิษย์ที่มีพลังฝึกปรืออ่อนได้ยอดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าด้วยความหนาวเหน็บหลายคนบังเกิดอาการป๊อดขึ้นมาในใจเริ่มคิดไปว่าถ้าเจอคู่มือที่ไม่อาจเอาชนะได้จริงๆเร่งรีบยอมแพ้เสียจะประเสริฐกว่า ในขณะที่คำประกาศนี้ของเจ้าเกาะสามดังขึ้นต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ถึงสายตารุนแรงอำมหิตที่จับจ้องมายังเขาชัดเจน ไม่ต้องมองเขาก็เดาได้แทบจะทันทีว่าเป็นใคร เฉินชื่อ ไม่นานเจ้าเกาะสามก็เริ่มกล่าวสืบต่อหลังจากนี้ไปการประลองยุทธของเกาะหมอกเร้นลับจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ กฎการประลองยุทธของเกาะหมอกเร้นลับนี้ง่ายดายนักผู้ที่เข้าร่วมจะถูกกำจัดจนเหลือเพียงแค่สามสิบ คน และสามสิบ คนนี้จะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบต่อไป หลังจากนั้นรอบที่สองจะทำการคัดเลือกให้เหลือคนแค่สิบคน ส่วนการประลองรอบที่สามจะเป็นการประลองจัดอันดับคนทั้ง สิบ จากคำอธิบายก่อนอื่นเลยทุกคนต้องออกไปจับฉลากรับหมายเลขเสียก่อน และทันทีที่ผู้เข้าร่วมประลองจับฉลากจนได้รับหมายเลขครบคนแล้วการประลองยุทธของเกาะหมอกเร้นลับรอบแรกก็จะเริ่มต้นขึ้นทันทีโดยเจ้าเกาะสามจะสุ่มหยิบฉลากเพื่อหาคู่ประลอง เวลาค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน ไม่นานต้วนหลิงเทียนเริ่มสงสัยว่าเจ้าเกาะสามใช่เล่นตุกติกกับการจับฉลากอยู่หรือไม่ เพราะรอบแรกนั้นไม่มีตัวตนระดับจักรพรรดิปะทะกันเองเลย ฝ่ายตรงข้ามของจักรพรรดิล้วนแล้วแต่เป็นด่านพลังราชันแทบทั้งสิ้น ยังเป็นการจับฉลากตามปกติได้หรือไง ต้วนหลิงเทียนย่อมรู้ดีแก่ใจด้วยระดับของเจ้าเกาะสามหากคิดแผ่พลังวิญญาณอันน่ากลัวมาตรวจสอบพลังฝึกปรือของผู้เข้าประลองย่อมไม่มีใครสามารถจับสัมผัสได้เลย เพราะพลังฝึกปรือของอีกฝ่ายแตกต่างกันมากเกินไป หลังจากจับฉลากจบสิ้นการประลองก็เป็นไปในรูปแบบเดียว ผลของจอมยุทธด่านพลังปะทะจอมยุทธด่านพลังจักรพรรดิ ย่อมคาดเดาได้ไม่ยาก ต่อมาก็สามารถทำการคัดเลือกคนทั้งสามสิบคนได้สำเร็จและในบรรดาสามสิบคนนี้มีทั้งสิ้นยี่สิบหกคนที่ตัดผ่านไปถึงด่านพลังจักรพรรดิและในบรรดาคนเหล่านั้นห้าคนเป็นคนของจักรพรรดิชิงเฉวียน อย่างไรก็ตามยังนับว่าด้อยกว่าศิษย์ของเกาะหมอกเร้นลับ เพราะศิษย์ของเกาะหมอกเร้นลับด่านพลังจักรพรรดิที่เข้ารอบนั้นรวมเฉินชื่อแล้วก็มีถึงเจ็ด คน สตรีที่อยู่ด้านหลังเจ้าเกาะสามก่อนหน้าก็เป็นศิษย์แกนของเกาะหมอกเร้นลับเช่นกัน ส่วนชายหนุ่มอีกคนนั้นแม้จะไม่ได้อยู่ในด่านพลังจักรพรรดิแต่พลังฝึกปรือของมันก็อยู่ในขอบเขตราชันขั้นสูงสุด สามสิบคนที่ผ่านเข้ารอบมียี่สิบหกคนที่บรรลุด่านพลังจักรพรรดิ มีเพียงแค่สี่คนเท่านั้นที่ยังมีด่านพลังอยู่ในขอบเขตราชันแต่ทั้งหมดก็เสมือนครึ่งก้าวด่านพลังจักรพรรดิแล้ว ชายหนุ่มที่เป็นหลานเจ้าเกาะสามก็นับเป็นหนึ่งในนั้น ทางฝั่งของขุนเขาหลิงเฉวียนมีเพียงต้นหลิงเทียนกับโจตี้เท่านั้นที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบที่สองได้อีกแปดคนล้วนถูกกำจัดออกไปจนหมด ทางหุบเขายะเยือกมีเพียงชวีหลงคนเดียวเท่านั้นที่ผ่านเข้ารอบ ส่วนทางด้านขุนเขาเมคาอัศนี ทั้งโจยี่และหลันปี้ก็ผ่านเข้ารอบทั้งคู่ นอกจากนั้นก็เป็นศิษย์ของจักรพรรดิและจักรพรรดิปีศาจในทวีปเมคาล่องที่สามารถผ่านเข้ารอบได้ในบรรดาทั้งหมดแทบทุกคนเป็นตัวตนด่านพลังจักรพรรดิ มีเพียงสองคนเท่านั้นที่ยังเป็นราชัน และจอมยุทธด่านพลังราชันทั้งสองที่สามารถผ่านเข้ารอบสองได้ก็เป็นศิษย์แกนของเกาะหมอกเร้นลับเอง เช่นนั้นกล่าวได้ว่าการประลองยุทธรอบแรกนี้ศิษย์แกนทั้งสิบคนของเกาะหมอกเร้นลับกลับผ่านเข้ารอบถึงเก้าคน มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ตกรอบ จังหวะนี้ศิษย์ของเกาะหมอกเร้นลับก็เป็นที่น่าจับตามองนัก ช่างน่าทึ่งยิ่งนัก ทั้งหมดมิใช่ศิษย์ของเกาะหมอกเร้นลับอย่างเสียเปล่าจริงๆสมแล้วที่เป็นยอดฝีมือหมู่เกาะเซียนพ้นทะเลบรรดายอดฝีมือที่เกาะหมอกเร้นลับส่งมาเข้าร่วมสิบคนกลับตกรอบเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ช่างบังเอิญยิ่งนักมิมีจอมยุทธด่านพลังจักรพรรดิปะทะกับด่านพลังราชันเลยสักครั้ง ข้าว่าในตอนที่จับฉลาก ท่านเจ้าเกาะสามสมควรกระทำใดบางอย่างเป็นแน่ อันที่จริงเรื่องนี้ก็เข้าใจได้มิยากผู้ที่มีฝีมือจำต้องเก็บรักษาไว้ให้ถึงตอนสุดท้าย เรื่องราวถึงจะน่าดู ถูกของเจ้า เหล่าผู้คนที่มาชมดูสนทนากันคึกคักไม่น้อยต่างวาดหวังดูชมการประลองอันน่าตื่นตาตื่นใจที่จะเริ่มขึ้นในรอบที่สอง นัก พวกมันย่อมรู้ดี ในการประลองรอบที่สองย่อมเป็นการปะทะกันระหว่างด่านพลังจักรพรรดิกับด่านพลังจักรพรรดิแล้วย่อมน่าดูชมไม่น้อย โจยี่นั่นมันตัดผ่านมาถึงด่านพลังจักรพรรดิได้แล้วงั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนมองไปยังโจยี่ที่ลอยอยู่ไกลตาในสายตาเขายังเผยความประหลาดใจเล็กน้อย เพราะในตอนที่โจยี่ลงมือนั้นถึงแม้อีกฝ่ายจะไม่ได้ลงมือเต็มกำลังแต่เขาก็สัมผัสได้ชัดเจนว่าอีกฝ่ายทะลวงมาถึงด่านพลังจักรพรรดิแล้ว แต่ศิษย์ของจักรพรรดิเหลยหมิงคนนี้ยังนับว่าแข็งแกร่งกว่าโจยี่เสียอีก หลังจากที่มองโจยี่ได้พักหนึ่งสายตาต้วนหลิงเทียนก็เบนไปตกยังสตรีที่ลอยอยู่ข้างๆโจยี่ สตรีนางนี้ท่าทางมั่นมาดไม่แพ้บุรุษพลังฝีมือของนางยังเหนือกว่าโจยี่เสียอีก สตรีที่ต้วนหลิงเทียนกำลังมองอยู่นี้คือศิษย์หลักคนโตของจักรพรรดิเหลยหมิงหลันปี้ ห้าคนที่มากับจักรพรรดิชิงเฉวียนผ่านเข้ารอบหมดทุกคนงั้นเหรอก็นะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรพวกมันทั้งหมดล้วนอยู่ในด่านพลังจักรพรรดิทั้งสิ้น ต้วนหลิงเทียนยังไว้ตามองไปยังคนทั้งห้าที่อยู่รอบกายจักรพรรดิชิงเฉวียน หลังจากนั้นไม่นานสายตาต้วนหลิงเทียนก็หันมาตกยังกลุ่มของจักรพรรดิชิวหลี่กล่าวให้ชัดเขาหันมองไปยังตงหูอันเป็นศิษย์หลักของจักรพรรดิชิวหลี่อีกฝ่ายก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับเขาแต่อย่างไรอย่างน้อยๆก็เคยต่อยตีกันมาก่อน รอบแรกนับว่าเจ้าโชคดีไม่น้อย แต่ยังหวังว่ารอบที่สองเจ้าจะโชคดีเช่นนี้อีก ห่างออกไปไกลๆเฉินชื่อมองเขม็งมายังต้วนหลิงเทียนพร้อมกล่าวคำอาฆาตออกมาตรงๆอย่างไรก็ตามตั้งแต่ต้นจนจบต้วนหลิงเทียนไม่แม้แต่จะหันแลมันเลย เรื่องนี้ทำให้เฉินชื่อยิ่งหัวร้อนไปกันใหญ่ การประลองรอบที่สองจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อเจ้าเกาะสามกล่าวออกมาการประลองรอบที่สองของเกาะหมอกเร้นลับก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ทันใดนั้นผู้ชมทั้งหลายที่เริ่มตาปรืออยู่บ้างหลังจากการประลองรอบแรกมันไม่ค่อยมีใดตื่นตาตื่นใจก็หวนกลับมาตาใสแจ๋วอีกครั้งแววตาทั้งหลายยังเต็มไปด้วยความคาดหวัง การประลองรอบที่สอง นี้จะเป็นการประลองแบบพบกันหมด ในที่สุดการประลองระหว่างจักรพรรดิกับจักรพรรดิก็กำลังจะปะทุขึ้น สถานการณ์การต่อสู้ย่อมรุนแรงและดูเดือดเกินกว่าที่รอบแรกจะเทียบได้